うん。 Hello, community. Yeah, Frank Winter. Community. There. So. Oh, my day. เจอหน่อยเจอหน่อยเอ,อ๊เดี๋ยวนะวกีฟอกิล่าถ้ามันเอาบัตเตอร์เบดไปใส่ก็น่าจะได้ไปใช่ไหม แค่คิดแค่คิดก็สนุกแล้ว

โอเคขอให้เดือนๆเลยตอนนี้เดือนๆเลยอ่ะโอเคกนาดปษพป้อแน่นอนเกรินไก่ปะเก่งเก่งเลยดาวถูกนี่เก่งเลยว้าวเก่งเลย ชิบหายแล้วเจอกันดีว่าเดือนๆนะฮะไม่กล้าครับดู Perfect Gun เอาละ โอเคฮะ holy shit นั่นแหละได้พรอแล้วสุดอะไล่ครับสกิลของามารอนเดคอบัสเตอร์เนอะสกิลครับจเจ้เดืบลัดดรอการ์ดหนึ่งใบไอ้สัต์อะไรครับเนี่ย แห่แห่แบบไม่ตั้งใจแห่บอสตร์ดับโจมตีครับ,โ,บโดเน ถึงไดาเม็ดแ,แล้วบัสเซอร์เบลดโจมตีครับเด็ดเด็ดสกิลของเอมิไลครับพลังโจมตีเพิ่มห้าชันไปเลยเอมิไล โอ้สิเป็นเซนติเนลเลยหรอถ้าไาโจมตีบัสตราผมก็คงต้องการนะนะไม่ยอมหรอกเวาร์

เออได้ละก็อทิ้งเป็นกรารใบนี้แล้วกันไล่ลายสกิลไม่มีนะเคี่ยแล้ว <c oughs> ไม่หวังฮิวฟิกเกอร์นะฮะโจมตีไปเลยบัสเตอร์บรบเรบลดบ,บัสเตอร์นาะโจมตี กาดป่ะครับโอ้โอพีจีตกไปกี่ใบแล้วนะี่ยมาเจสตี้ลอดสกิลครับสกลสบิลัท้เอาบัสเบดรีทายแล้วก็บลัสดักไลเพิ่มหนึ่ง เราก็จะมีแก้มือ,อ,อ,อกใบนะแล้วเชิญโอ้โหดรบูบอกโดรบกเสือกเท่าอีกโอ้โหคริส รอวิ่งเช็คกันแต่โอเคครับโอ้ป็นตาที่โมแนละ้วเปิดมาก็โม้เลยมามาจะตีโลโลเลย <c oughs> เอาโอเวอร์การ เจอโอเวอร์แล้วเมื่อกี้สามีด้วย,ยโ้โหโคตรโหดแกมือบ้ากันดีว่าเจอละวรัวควาครจะ่ะั เมื่อกี้เขาออกขอใช่ไหมเราเกินกาไอเหี้ยออเก็บไปพี่จเไว้แล้วก็นี่อะ โอเวอร์หลดเหรโอเคครับก็ช <Go. S 2> <go. S 1> ิงเป็นเชียการสเก็บกนะอจะตามนี้ได้สกิลครับ <She S 1> เริ่มคพสองรอบโอเคหมดสิใช้โอเวอร์แล้วนะดอ

ไม่ป้องกันครับเราจะเอาคตอบอลน,นะฮะดาราจูชิกสิิกเกอร์ครับเวนจริงโอเคเราทิ้งเป็นรอทริกเกอรนะหลังจากนั้นสกิลมารอนครับเสิร์ เอาบสเตอร์าสัสเตอร์เบลดหหลังจากนั้นสกิลของของจบจอานเทคอยู่สเตอร์เบลดไงลูกสเตอร์เบลดเองปิดายสกิลัสตรบลาสอการครับ ก็โอเคบสเลสดาดบเราพอเป็นเออชูเรแห่ไปแล้ได้แล้วคิทิคทริกเกอร์รส่งพลังให้บสลสต์ดับคิทิคอให้บสลบสต์เบ มาซะดังช่สมทีบล่าอะไรสะสมคาดบาสนีงง่เหระไม่งไม่กาดนะฮะ อ่านจนตรงนี้สักครูน่นะครับอเอเกรสสองอ๋อรวมถึงเดลิเแองเจล์ด้วยอันนี้ดีเอ็นโอเคถ้าเขาตีมาสักหนึ่งครั้งนะผมจะก,กาดนะบาตรฐาน

ประกาศไฟนอลแชร์กันล่ะวันเพื่อเธอนะฟอนทริกเกอร์นะดีละเราจะได้ไม่เปลี่ยนเป้าหมายมาโจมตีบาสดาโอ้เยี่ยมเลยไดออรเดอร์มาเนี่ยอมะเดะอย่าพุ่งยอมเะย ร้ายเหลือหนึ่งนะก็สองหมื่นแปดหรอออสามหมื่นหกสี่หมื่นโอ้สี่หมื่นหนึ่งกัดโอ้โอ้โอ้ลด สองหมื 20, ่นก็สี่หมื่นห้าเจอเข้าไรฟ์เดียวอ่ะไม่น่าเข้าหรอกนะชิปขายแล้วคุณเ มังติงซ่องติงอะไรไเจอพวกโอเวอร์หลอดมันต้องแบบนี้ทุกทีเลยบ้าเฮ้ยเพอร์เฟท์กัดเราจะใล่าใจไปหน่อยเอาส่งบัสเตอร์ แสงงดงคำตอบนะครับจบเขี่ยกูต้องโยนโอเวอร์ทิกเกอร์เหรอวะอเออปล่อยกันได้สัตว์โอ้โห แถวหน้าเราได้ฮิวแน่นอนฟอนเนี่ยก็ทิ้ทงเป็นเจ้าบัสนี่แหละสกิลไม่มีนะฮะก็ขอสกิลบัสเดอะดาร์กสโตรกไม่น่าเจอนะแต่เราเอามาให้มันแบบให้มันมีไว้ก่อนแล้วก็หลังจากนั้นคอเป็นใบนีิสกิลครับ สอฟบลัชชิพฮัตส์ด,ดูเฮ้ยมึไม่มีไอ้เหยอยพอสู่ช่องเรียกกาดชิพหายแล้วคุณอ่าบลัสเตอร์เบลดเดี๋ยวครับเคาน์เตอร์บลัชชิพฮัตส์ดูลินชัยเป็นเอ่ไอไบบนี่หลังจากนั้นสลับที่กันอ่าพอ ผมเล่นผิดนะทุกคนจมตีในฮาริมรัสหลังจากนั้นครับอามาเจสตี้สตาร์เชจอแมวบัสนาออกเลย ดีไซน์เป็นไปดิสกิลเพิ่มครับทุกท่านโอ้โหบิดออเดอร์เลยเหรอโซดาดรอฟ์เช็ค โอ้ยเยี่ยมเลยฮิ้วเอาบาสเด็กลงแล้วก็คอใบนี้ยเพอร์เฟกต์การ์ดโอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสกิลครับเขาจะพลาดนะขอบัสเอร์เบสสกิลครับ 아아ขเขจะบัสลเลยนะคคงก็บ like ัสไปโจมตีสกาวอรพโอเดือดเลยเดือดไปเลยเอเมไล Yeah, no. Damage, Chick. Yam, that's right. It's around, right? It's by. ามหนึ่งนะครับก็เราก็กัรเป็นไม่กัดหนูก <c oughs> ะเดเอจิจิกเอาที่นี่เองเจ้าบ้าเอ้ <c oughs> What a girl! God! Don't I it! not I look どうだ ก็ตฮ่าฮ่าฮ่าสกิ็จะได้มาเจตีเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะล่ะเวเไนอเินอันนี้พูดในใจนะพูดในใจสกิลครับัตเตอร์บลัด ทำลายทิ้งการอินเตอร์เซปนะฮะก็หลังจากนั้นให้บัสเบนบูธจะดีเหรออ้าวบูธโจเต้บูธท,ทำไมวะ ลเลยม,มาเจสตี้หลอดซัสเตอร์เราลีไายเกตหเด่งเขาได้ครับเพราะบัสเตอร์เบลดมาลีไายผมว่าหลอดได้เกตหเด่งปัง คิดอะไรวะถอดมาสเตอร์มาสเตอร์ดา,ดาออก,กโอโอแพ้แล้วยังล็สกิลครับขอบลัสเตอร์บเบลดจดเต้ ฉัน,น,น,นหวังกันได้มากน,นะเล่นบิดผ้าดนะฮะก็กลัวบัสตาร์ดถอดทำไมวะ โอ้โหมันหยาบมากมันเอาพี่จีทิ้งพี่จีมันหยาบมากใช้ถ้วยลำชาเพราะสนอะไรว้าตายแล้วครับ

เพลงคิวล uh. nice okay. uh. ่ะไลฟ์เพลงโอเคก็วิน1ึงรุสหนึ่ะก็โอเคถือว่าพอใจแล้วกับมาจิตตานะตาก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่